ประวัติพระภัทราวุธเถระ เมื่อภัทราวุธถามถึงธรรมที่ดับตัณหา ดับทุกข์ได้จริง พระบรมศาสดาตรัสธรรมล้ำลึกเรื่องการละความยึดมั่น เพียงได้ฟังเท่านั้น จิตท่านก็หลุดพ้น เป็นพระอรหันต์ในขณะนั้นทันที พระภัทราวุธเถระเป็นหนึ่งในพระอสีติมหาสาวก แปดสิบ รูป ท่านพระภัทราวุธเป็นบุตรพราหมณ์ในพระนครสาวัตถี เมื่อมีอายุพอสมควรแก่การเล่าเรียนแล้ว ได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์เล่าเรียนศิลปวิทยา อยู่ในสำนักของพราหมณ์ภาวรี ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล ครั้นพราหมณ์ภาวรีมีความเบื่อหน่ายในฆราวาส จึงทูลลาพระเจ้าปเสนทิโกศลออกจากหน้าที่ปุโรหิต เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว จึงออกบวชเป็นชฎิล ประพฤติพรตตามลัทธิพราหมณ์ ตั้งอาสมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำโคทาวรี ในที่พรมแดนแห่งเมืองอัสสกะและอาลกะต่อกัน เป็นคณาจารย์ใหญ่บอกไตรเพทแก่ศิษย์ ภัทราวุธมานพพร้อมด้วยมานพอื่นผู้เป็นศิษย์ได้ติดตามออกบวชด้วย ครั้งหนึ่ง พราวภาวรีได้ทราบข่าวว่า พระราชโอรสของพระเจ้าศากยราช เสด็จออกทรงผนวดได้สำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประทานโอวาทสั่งสอนแก่ประชุมชน มีคนนับถือและเลื่อมใส ยอมตนเป็นสาวก ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนเป็นอันมาก พราหมณ์ภาวรีใคร่จะสืบสวนให้ได้ความจริง จึงเรียกมานพผู้เป็นศิษย์สิบหกคน มีอชิตมานพเป็นหัวหน้า ได้ผูกปัญหาให้คนละหมวด ให้ไปทูลถามลองดู เพื่อจะได้รู้ความจริง ภัทราวุธมานพคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในจำนวนนั้น พร้อมกันลาพราหมณ์ภาวรีผู้เป็นอาจารย์ พาบริวารไปเฝ้าพระบรมศาสดา ซึ่งเสด็จประทับอยู่ที่ปาสานเจดีย์แว่นแคว้นมาคต ทูลของโอกาสถามปัญหา ครั้นได้พุทธานุญาตแล้ว ได้ทูลถามปัญหาทีละคนคน เมื่อพระบรมศาสดาทรงแก้ปัญหาของชตุกนีมานพจบลงแล้ว ภัทราวุธมานพจึงได้ทูลถามปัญหาเป็นคนที่สิบสองว่า
ข้าพระพุทธเจ้าทูลขออาราธนาพระองค์แล้ว ผู้ทรงละอาลัยตัดตัณหาเสียได้ไม่หวั่นไหว เพราะโลกธรรม ละความเพลิดเพลินเสียได้ ข้ามห้วงกิเลสพ้นไปได้แล้ว ละความเป็นเครื่องให้ดำริไปต่างๆ คือตัณหาและทิฏฐิได้แล้ว มีพระปรีชาญาณอันดี ชนที่อยู่ในชนบทต่างๆ อยากจะฟังพระวาจาของพระองค์ พร้อมกันมาแล้วจากชนบทนั้นๆ ได้ฟังพระวาจาของพระองค์แล้ว จะกลับไปจากที่นี้ ขอพระองค์จงทรงแก้ปัญหาเพื่อชนเหล่านั้น เพราะธรรมนั้นพระองค์ทรงทราบแล้ว
พระบรมศาสดาทรงพยากรณ์ว่า
ดูก่อนภัทราวุธ หมู่ชนนั้นควรจะนำตัณหาที่เป็นเหตุถือมั่นในส่วนเบื้องบน เบื้องต่ำ และเบื้องขวา คือท่ามกลางออกทั้งหมดให้สิ้นเชิง เพราะเขาถือมั่นสิ่งใดๆในโลก มารย่อมติดตามเขาโดยสิ่งนั้นๆ เหตุนั้น ภิกษุเมื่อรู้อยู่ เห็นหมู่สัตว์ผู้ติดอยู่ในวัฏฏะเป็นที่ตั้งแห่งมารนี้ว่า ติดอยู่เพราะความถือมั่นดังนี้ พึงเป็นคนมีสติไม่ถือมั่นกังวลในโลกทั้งปวง
ในที่สุดแห่งการแก้ปัญหา ภัทราวุธมานพได้บรรลุพระอรหัตผล เมื่อจบโสฬสปัญหาพยากรณ์แล้ว ภัทราวุธมานพพร้อมด้วยมานพอีกสิบห้าคน กับทั้งบริวาร ทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัย พระองค์ก็ทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ท่านพระภัทราวุธดำรงชนมายุสังขารอยู่โดยสมควรแก่กาลแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน